Easy Idea By Nan
ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่พุทธมณฑลนะคะ แวะไหว้พระให้อาหารปลาเสร็จแล้วก็ชักหิวค่ะ พอดีเพื่อนบอกว่าแถวนี้นะคะ มีร้านอาหารน่านั่งอยู่ร้านหนึ่งค่ะ ก็เลยถือโอกาสชวนคุณผู้ชมมา Easy Eat กันนะคะ ที่นี่ค่ะร้านอาหารบ้านสวนพุดค่ะ สวัสดีค่ะคุณช้าง
สวัสดีครับผม
คุณช้างเป็นเจ้าของร้านอาหารบ้านสวนพุดนะคะ ที่นี่สวยมากเลยเป็นบ้านไทยสไตล์ไหนอะคะ
อ่าที่นี่นะครับเราตกแต่งประมาณเป็นบ้านไทยสไตล์รัชกาลที่ห้านะครับก็คือว่าในช่วงนั้นเนี่ยเขาจะเป็นบ้านที่ในลักษณะที่ว่าฝรั่งเขาเริ่มเข้ามาในในบ้านเรานะครับก็คือแบบว่าจะมีไทยประยุกต์ต่างประเทศก็คือเราก็จะมีการจัดแบบว่าแต่งบัวในบ้านอะไรเงี้ยครับฝ้าก็ทำเป็นบัวแล้วก็แบบว่ามีการเล่นสีสัน
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืมนอกจากบรรยากาศเอ่อข้างในนั่งสบายๆแล้วนะทราบมาว่ายังมีบรรยากาศสวนสวยข้างนอกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับที่นี่คือเราพยายามเน้นว่าอยากจะให้มันมีหลายๆบรรยากาศซึ่งข้างนอกนี่ก็จะเป็นบรรยากาศแบบว่าล้านนานิดนึงมุงฝ้าด้วยอ่าเสื่อกระจูแบบ
อ๋อ ค่ะ
อ่าโครงสร้างเรือนปั้นปั้นหยาอะไรเงี้ยครับ
อ๋อทีนี้มาดูในเรื่องของอาหารกันบ้างนะคะที่นี่อาหารขึ้นชื่อเป็นอาหารประเภทไหนคะ
อ๋อที่นี่นะครับก็คือเราพยายามจะเน้นเลยนะครับก็คือเรื่องของซีฟู้ด
ค่ะ อื
นะก็ว่าเราก็จะเอาปลาสดๆไม่ว่าจะเป็นปลากระพงปลาเก๋านะครับปูเนื้อปูทะเลเนี่ยที่นี่ก็สดมากๆแล้วก็ส่วนอาหารที่เราขึ้นชื่ออีกอย่างหนึงพวกอาหารจีนเพราะว่าเชื้อสายเราก็มาจากคนจีนแล้วก็อาหารจีนเนี่ยเราแข็งแข็งมากๆนะครับผม
ม ค่ะ อืมคือมั่นใจเลยว่าอาหารจีนที่นี่อร่อย
คือมั่นใจเลยว่าอาหารจีนนี่ไม่เป็นรองใครแน่นอน
ค่ะ
นะฮะ
ทีนี้มาดูอาหารที่อยู่บนโต๊ะกันดีกว่าโอ้โฮเยอะมากเลยนะคะ
อันนี้นะครับผมก็จะถูกใจวัยรุ่นนะครับก็จะเป็นหอยเชลล์อบชีส ครับผมอันนี้ก็หอยแมงภู่อบหม้อดินนะฮะก็คือจะเน้นกลับมาเป็นอาหารไทยนิดนึง
ค่ะ ที่นี่เขาไม่ได้มีแต่อาหารซีฟู้ดอย่างเดียวนะนี่เขายังมีอาหารฝรั่งด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม มีขาหมูเยอรมัน
โอ้โฮ
ถึงแม้คุณมาทานที่เนี่ยจะเป็นซีฟู้ดก็จริงอาหารจีนก็จริงแต่คือเราก็จะพยายามเน้นอาหารหลากหลาย นี้นะครับก็คือเป็นเห็ดที่เราสรรหามาได้ค่อนข้างใหม่
โอ
คือเป็นเห็ดโค้นญี่ปุ่นหรือว่าอีกชื่อนึงก็คือเป็นเห็ดยานากิ
ค่ะ
เมนูยอดฮิตเลยฮะอันนี้ก็คือปูวุ้นเส้นขายดีด้วยใช่
ที่นี่ขายดีด้วย ปูอบวุ้นเส้น
อันนี้ปลาช่อนลาบปลาช่อนนะครับ
อืม
อันนี้นะครับ
ผักสีเขียวน่าทาน
แถวนครปฐมหรือว่านครชัยศรีแถวนี้เนี่ยจะเด่นก็คือเรื่องผัดผักหวาน อันนี้นะครับผมก็เน้นในเรื่องของ power seafood ของเราก็คือกุ้งแม่น้ำอบเนยกระเทียม อันนี้เนี่ยจะเป็นเมนูใหม่ที่เราเพิ่งออกมาได้ไม่นานนะครับก็คือจะเป็นปลาเก๋าซาชิมิยอดซุปนะครับก็คือจะกินแบบสไตล์ญี่ปุ่นก็ได้พร้อมกับวาซาบิแต่ที่ขาดไม่ได้จริงๆเนี่ยแล้วบางทีลูกค้าเขามองข้ามไปเนี่ย
ค่ะ
ก็คือตัวยอดซุปของเรา
อ๋อต้องทานด้วยกันด้วยนะคะทานอันใดอันหนึ่งรสชาติมันอาจจะน้อยไปสักนิดหนึ่งเนาะ
นะฮะต้องทานด้วยกัน ใช่ครับผม
เออร้านนี้เปิดให้บริการตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
ร้านนี้นะครับจะเปิดให้บริการตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง สี่ทุ่มนะฮะก็คือการเปิดบริการเนี่ยคือเปิดทุกวัน เจ็ดวันต่ออาทิตย์ไม่มีวันหยุด
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วทางที่จะมานี่หายากไหมคะ
นะฮะ อุ้ยทางที่มานี่หาง่ายมากเลยครับผมก็คือถ้าเกิดมาจากทางกรุงเทพนะฮะก็ตรงมาจากบรมราชชนนีปุ๊บก็ตรงมาเรื่อยๆเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเห็นป้ายพุทธมณฑลสายสี่เลี้ยวซ้าย
ค่ะ
ก็ถึงเลยฮะอยู่ซ้ายมือตรงข้ามสวนพุทธมณฑล
ถึงแล้ว
นะครับ
อืมแล้วคุณผู้ชมคะถ้าเกิดมาที่นี่นะคะแล้วบอกว่าชมรายการ Easy Idea by Nan นะคะคุณช้างค่ะยินดีมอบส่วนลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะยังไงวันนี้ต้องขอบคุณคุณช้างมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับผม
Easy Idea by Nan